ตามต่อท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้โชคมานกันบอท่านผู้ชม มาตามนัดเด้อท่านผู้ชม เด่นเก้ากับศูนย์เด่นเท่าๆกัน เจาะให้ที่เก้าวิ่งเก้ารูดเก้าท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เก้ามาเต็มๆเนาะค่ะเนาะเก้าเน้นเจาะแตกสามคู่ แอดมินดีใจกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ดีใจกับทุกท่านที่ถูก มาคักมาแน่ท่านผู้ชมฮานอยเมื่อวานนี้ เก้ากับศูนย์ มาหมดมาครบ แตกไปที่แปดเก้าเก้าแปดตัวกลับนะท่านผู้ชม เด่นเน้นเจาะ เก้าห้าเด้งบนและล่างเก้าห้าตรงๆเลยค่ะเด้อ อย่าลืมกลับตัวไว้ด้วยนะคะ เลขตารางนี้กลับตัวไว้ด้วยเด้อ เก้าสี่ท่านผู้ชมเอ่อรอบ วี ไอ พี มาเก้าสี่ สามตัวแตกเด้อค่ะเด้อสามตัวแตกนะคะท่านผู้ชม เป็นไปได้อย่างไร สามตัวแตกสี่วันติด เด้อค่ะเด้อสี่วันติดสี่วันติดรอบปกติท่านผู้ชม สามตัวแตกถ้ามากกับมากคักมาแน่เนาะท่านผู้ชมมาแบบนี้ล่ะสำหรับชุดสามตัวมาติดติดกัน สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เข้าหกวันติดติดแล้วเด้อค่ะเด้อเข้าหกวันติดติดแล้วเมื่อวานนี้ เข้าไปสองรอบ สามคู่เด่นเน้นเจาะมาครบมาตามนัด ท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขเข้าแบบนี้ ย่านบ่ท่านผู้ชม เป็นสัญญาณเด้อค่ะเด้อ เป็นสัญญาณแนวทางตัวเลขจะหลุดนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามมาโดนจะรู้ดีนะคะเลขเข้าแบบนี้เป็นสัญญาณ บ่แม่นเลขสิเข้าต่อเนื่องได้ท่านผู้ชมเข้าเยอะแบบนี้ เป็นสัญญาณ จะหลุดแล้วนะคะ เด่นมากครบท่านผู้ชมเข้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าแปด ในหกคู่เด่นเน้นเจาะแอดมิน แนะนำให้ระมัดระวังด้วยค่ะเด้อระมัดระวังด้วย แล้วก็เป็นวันอังคารด้วยนะคะ เมื่อวันอังคารระวังเลขหลุดเด้อท่านผู้ชม ถ้ายังมั่นใจอยู่กลับไปต่อเด้อค่ะเด้อถ้ายังมั่นใจในตัวเลขถ้ามักถ้าชอบ เลขในตารางมื้อนี้ไปต่อเด้อท่านผู้ชม ป๊าดสามตัวแตกท่านผู้ชมสามตัวแตกสี่วันติด เป็นไปได้ยังไงเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่ถือแอดมินดีใจนำเด้อค่ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม สามรอบไม่ผิดหวัง เข้ามากกว่าหลุดนะคะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้เห็นคอมเมนต์ใต้คลิปอยู่เด้อค่ะเด้อถ้าวันนี้ ถูกเลขสามตัวกับแอดมินจะสั่งกาแฟ กาแฟต้องออกแล้วนะคะ เห็นใต้คอมเมนต์อยู่เด้อค่ะเด้อ สมพรปากนะคะนะท่านใดที่เขามาพบพ้อกันแล้วก็อย่าลืม มักชอบแนวทางอย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางหากท่านใดที่สนใจซื้อหวยนะคะ ทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ทักไลน์เด้อค่ะเด้อท่านใดที่สนใจจะซื้อหวยทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็ทักไลน์นะคะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายซื้อหวยทักไลน์เด้อค่ะเด้อทักไลน์เข้ากลุ่ม นะคะ เอารับชมแนวทางกันต่อเลยนะคะเนาะเมื่อนี้ อยากให้ พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านระมัดระวังด้วยนะคะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง ห้า นะคะเลขเด่นจับวินนะคะเด่นศูนย์และหนึ่ง วิ่ง ศูนย์รูดศูนย์นะคะ หากท่านใดที่จับไปแล้วจับเองได้เลยเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นจับวินศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง ห้าหากท่านใดที่จับไปแล้วจับเองได้เลยนะคะชุดเต็มสิบห้าคู่วิน ไปกับบนล่างถ้าเลขในตารางมาไม่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อถ้าเลขในตารางมาไม่ขาดทุน สิบห้าคู่วินนะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งห้า หกเจ็ด หก สอง หก ห้า เจ็ดสอง เจ็ดห้าและสองห้านะคะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวม เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้ว หากท่านใดที่ไม่หยุด ไปต่อได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแนวทางตัวเลขก็ มาสองรอบสามรอบสองคู่สามคู่อยู่นะคะเนาะ ถ้าได้แล้ว ไม่หยุดไปต่อได้เด้อค่ะเด้อค่ะท่านใดที่ทุนหลายนะคะเนาะ ทุนเยอะก็ไปต่อได้ ท่านใดที่ทุนน้อยได้แล้วก็คือหยุด หกคู่เด่นเน้นเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า และหนึ่งห้านะคะ สำหรับหกคู่เด่นเน้นเจาะ เจาะเข้าบ้างหลุดบ้างเด้อค่ะเด้อ แล้วก็หากท่านใดที่อยากจะลดต้นทุนอีกนะคะเนาะ มีเลขเด่นเด็ดๆมา มาจับใส่กับเลขเด่นแอดมินหนูน้อยนะคะ เด่นศูนย์และหนึ่ง มาแทบไม่ค่อยหลุดเด้อค่ะเด้อ มาแทบไม่ค่อยหลุด สำหรับเด่นวิ่งรูด พิเศษปกติและ วี ไอ พี สามรอบเท่านั้นนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อไปจะเป็นชุดสามตัว สามตัวยี่สิบคู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ สำหรับอีพออีแม่ที่ มักชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อ ชุดสามตัว แต่ว่าชุดสามตัวนี่ เข้าสี่มือติดแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็เข้าหลายวันติดแล้วนะคะ เข้ารอบปกติด้วย สำหรับชุดสามตัวนะคะเนาะ คันเข้ามือที่หาติดนี่ก็สุดยอดได้ท่านผู้ชมถ้าเข้าห้าวันติดนี่ก็คือสุดยอดมากนะคะ เมื่อนี้ระมัดระวังแน่เด้อท่านผู้ชมทั้งสองตัวสามตัวนั่นละท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานในแนวทางตัวเลข มาหลายคูนะคะเนาะ แล้วก็มาตัวเน้นเน้นเน้นเจาะทั้งนั้นท่านผู้ชมวันนี้แอดมินอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องทางช่องระมัดระวังกันด้วยนะคะเบาได้ก็เบาหยุดได้ก็หยุด แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ท่านใดสนใจซื้อหวยนะคะทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีเด้อค่ะเด้อจ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นนะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่ จะสั่งสบู่ ยาสีฟันกาแฟ โทรสั่งนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สบู่ระเบิดขี้ไคลทุกสีทุกสูตรนะคะตอนนี้มีพร้อมส่งแค่สองสีสองสูตรเท่านั้นก็คือชมพูเร่งขาวและ สมขมิ้นเด้อค่ะเด้อล็อตนี้น้ำนมข้าวเบิดแล้วท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะได้น้ำนมข้าวก็สั่งไว้ได้แอดมินจัดส่งล็อตหน้านะคะเพราะว่าแอดมินไม่ได้สต็อกของเยอะนะคะ สบู่ระเบิดขี้ไคลทุกสีทุกสูตรนะคะ เป็นสบู่ขัดขี้ไคลเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่สนใจก็สั่งเลยนะคะ แล้วก็ยาสีฟันกาแฟกาแฟเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีเขาชะงมและโมโน โมโนเดือนนี้หมดแล้วเด้อค่ะเด้อแอดมินลืมบอกท่านผู้ชมหมดเมื่อวาน ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาท สั่งได้อีกทีก็คือสิ้นเดือนเด้อค่ะเด้อสิ้นเดือนของล็อตใหม่เข้าล็อตเก่าราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทก็คือหมดแล้วนะคะเนาะหมดแล้วจะมีเขาชะงุ้มนะคะเขาชะงุ้ม แก้ปวดเมื่อยราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทสั่งได้ถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ ถ้าสิ้นเดือนกุมภา อ่าหนึ่งกุมภา จะปรับราคาขึ้นเป็นสองร้อย หกสิบบาทเด้อค่ะเด้อสำหรับกาแฟนะคะเนาะ โมโน หมดแล้วหมดเมื่อวานก็คือที่แอดมินบอกไปว่าราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาท มีสองกล่องก็คือหมดแล้วจะมีอีกทีราคาสองร้อยหกสิบบาทของเข้าสิ้นเดือนเด้อค่ะเด้อของเข้าสิ้นเดือนนี้ ส่วน กาแฟเขาชะงม ยังมีของอยู่ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทขายถึงสิ้นเดือนขายจนกว่าจะหมดพุ่นละท่านผู้ชมอ่าสำหรับเขาชะงม จนกว่าของไม่ราคาไม่จะเข้าเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้าน โทรเข้ามาสั่งสอบถามได้เลยเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือว่าจะทักไลน์ ก็ได้เลยนะคะเนาะทักไลน์ก็เบอร์โทร หรือ ไอ ดี ไลน์ เด้อค่ะเด้อ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ